ครับที่รัก ที่รัก
ฮัลโหลที่รักได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ที่รักคะหลังเขาเป็นรูเลยค่ะ
หุย
จ่ายค่าทำแผลมาด้วยค่ะที่รักเลขหนึ่งห้าเก้าจุ๊บมั่ว
จ่ายค่าจ่ายตังค่าทำรูเออ ขี้งกว่ะเวนดี้ ที่มันไม่อยู่ไม่อยู่
นะหน้าบนถังแสง
สภาทุกคนต้องส่งส่วย
นะ
เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วคุณ
บ๊ายบายครับรักนะครับศิลาปลาเผา
อ้าวปากดีนะไอ้นี่ ปากดีนะชะนีนมแฟบ
อือหือ
ไปลิ
นมแฟบแล้วรักไหม
บ๊ายบายครับพี่ซันจู
รักครับ
บ๊ายบาย
ก็แค่นั้นแหละ
บ๊ายบายครับแม่
<laughs> หือ หือหือทั้งวันนะกูบอกเลยงานเนี้ยหือทั้งวันนะ แม่งกูกูกระเด็นลงน้ำอ่ะตรงนี้พี่กระเด็นลงน้ำเอ้ยพ่อกระเด็นลงน้ำประจำเลยลูกเอ้ย กินข้าวต้มอยู่ใช่ไหม
ผมมันเยอะพ่อ ใช่ครับ
ตอนแรกก็นึกว่าไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรมันแดกข้าวต้มเร็วหรือมันใช้หลอดดูดวะ
กินอยู่
อ๋อเอามากินหน้าคอมเคยหกวะเคยหกใส่แผ่นรองเมาส์วะ
ไม่เคย
อ๋อเป็นคนกินค่อยๆกินใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
พ่อเคยทำหัว
เคยทำหกดิหกใส่คีย์บอร์ดเลยแหละ
พังไหม
ไม่เหลือ ติดคำว่าอือหือเนี่ยใช่มันน่ารักตรงคำว่าอือหือเนี่ยแหละ อุบัติเหตุเกิดเกือบขึ้น เฮ้ยขอเปิดเพลงก่อนได้ป่ะขับรถอย่างนี้ต้องมีเพลงว่ะ
ได้ค่ะ
โตเกียวมัตตบะเอ้ยอะไรอะ
โตเกียวดี
ครับที่รัก ที่รัก
ฮัลโหลที่รักได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ที่รักคะหลังเขาเป็นรูเลยค่ะ
หุย
จ่ายค่าทำแผลมาด้วยค่ะที่รักเลขหนึ่งห้าเก้าจุ๊บมั่ว
ไม่จ่ายหรอก เฮ้ยเพลงขึ้นแล้วว่ะเพลงขึ้นแล้วว่ะ ตอปีโดคอกูอันโต โอ้โหแม่งโทรมาทวงเงิน ขอบคุณเจ็ดห้าดวงครับธนากร แม่งโทรมาทวงเงินยัดเข้ จ่ายค่าจ่ายตังค่าทำรูเออ ขี้งกว่าเวนดี้ น่าโดนแบบตอติแน่ๆใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเวอร์เกินในเกมเฮ้ยในเกมคนดู
พ่อเก็บรถไหมคะรถพังแล้ว
กูเมินก่อนกูเมินก่อน สลิมพูดว่าอะไรนะ
บอกว่ารถพ่อพังพ่อเก็บรถไหม
จะซ่อม ที่มันไม่อยู่ไม่อยู่
นะน้ำบนถังแสง
สภาทุกคนต้องส่งส่วย
นะ
<laughs> แปลก
ครับนะ
พันหนึ่ง
ๆพี่ไม่ทำนะ
ตั้งแต่น้าปล้นผมไปผมก็ไม่ได้กดเลยครับนะ
โห
กูไม่ได้ปล้นมึงนะ
อ๋ออ๋อเอ้ยใครทำไมเงินในตัวผมหายเนี่ย
ขอบคุณสปอนเซอร์จากนภาพรด้วยครับผมขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับนะครับ
เนี่ยแขนขาดนะพี่ต้องเปลี่ยนเลข
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
พี่บอกแขนขาดเหรอ
ไอ้เดี๋ยวนภาพรเอ้ยทำไมมันเด้งขึ้นมาแล้วมันแชร์ไปแล้วนี่
ตรงหน้าอกนี่ไง
ไม่กี่เศษอะแสง
อืม
ส่งใบแดงมา
ไม่กี่เศษ
อะไร
copper อะ
สามหมื่นกว่า
ว่างเนาะ
<laughs> ไม่เอาของน้องกูอีกนะของน้องกูเหลือก็ เหลือเยอะมาก
เออมึงทำนี้ว่ามึงได้เพชรเยอะเลยดิ
ก็ตีไปบูปินชุดแรกอะ
ฮัลโหล ฮะ
โอเคครับโอเคครับนุ่น
ฮัลโหล อยู่สภา เขาตีกันยังไง
แก แกเอาตังค์ฉันไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
ตังค์ฉันหายอ่ะ
เอาฉันจะไปรู้แกไหมล่ะ
เอ ไม่เมื่อกี้ฉันสั่งข้าวอยู่ตังค์จะอยู่ตังค์ฉันก็หายแล้ว
ฉันไม่รู้สิ
แล้วเมื่อไหร่เข้าตู้เองนะ
ฉันไม่รู้สิ
แต่ตู้จะเออนะ
ที่รัก เธอ ฮัลโหลเขาอยากจะให้ค่ารักษาเธอมากเลยแต่ว่ามันให้ไม่ได้อะดิเธอกำลังแบบพัวพันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่
ครับ อ๋อแสดงว่าถ้าให้หลังจากนี้หลังจากที่เราไม่มีพัวพันเรื่องใดๆคือเราจะได้มากกว่านี้ใช่ไหม
เฮ้ยคุณ เราก็ไม่มีตังค์อยู่ดีอะแหละ
อ๋อจริงหรือเปล่า
แต่เราก็พอมีนิดหน่อยจะให้อะแหละเนาะ ไม่เป็นไรหรอก
น่าจะเป็นตังเพื่อนร่วมงาน
ไหมอะ
เดี๋ยวเราสะสมเงินไว้ให้แล้วกันนะ
ของกูก็ห้าพันแล้วเมื่อกี้
ได้คุณพูดเองนะ
กดตะกี้
ได้ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีมากหรอก
เหรอคะ
ครับเธอ
เธอ
โอเคบ๊ายบายครับ
เธอ
ไอ้เฮีย มันมีเรื่องกับแก๊งไหนวะฝากบอกแก๊งตรงข้ามกระทืบแม่งให้ตายไปเลยดิ
ทำไมอะ
อันนี้กิฟฟินใช่ไหมกิฟฟินน่าจะมีเรื่องอะไรอีกมา
อะไรอะ บอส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 
สีเสื้อ
ห้าพันบอสห้าพันบอสครับสุดรอสุดรอห้าพัน
อะไรอะไรโบ ว่าไง ห้าพันเกี่ยวอะไร
เมื่อกี้ห้าพันน่ะในตัวมันหายหมดเลยอ่ะ
ฮะฮะ เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะ
เฮ้ยวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีครับ
แค่นี้
เด็กน้อยปล่อยผ่านโอเค
เอวาเป็นไรวะเนี่ยไม่เหมือนเดิมไหม
ไม่ห้าพันนะมู ขุดดอกไม้ได้สามหมื่นหายไปอ่ะมันเดียว
วะเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
นะเงินผมเพิ่งกดมาเมื่อกี้
ไอ้บอ
เพิ่งกดหายไปกับ
อะไรเนี่ย
โจรอะ
ครับ
โจร
หน้าตู้เหรอ
โจรในคาบบอส เนี่ยจกเสร็จปุ๊บฝากปั๊บจกเสร็จปุ๊บฝากปั๊บไปไง
ไอ้พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
กูไม่รู้อ่ะพวกมึงอมเหรียญกูไอ้เหี้ย
โอ้ชิบหายละ
แล้วกูไม่มีใช้แล้วเนี่ย
โอเค
หลุดแม่งให้หมด
พ่อมีปัญหาพ่อมีปัญหา
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่เด็กมีปัญหานะพ่อมีปัญหาแล้วไอ้นี่
ไอ้เหี้ยโจอมกูไปเก้าร้อยเหรียญใส่ลงไว้กูสองเหรียญไอ้หน้าเหี้ย
<laughs>
สองเหรียญสามหมื่นนะ
นิดหน่อยนะนิดหน่อย
แต่วันละวันละสองเหรียญเนาะวันละสามหมื่น
เดี๋ยวให้นายกดึงของ
ผิดอัน
ดึงของมาเลยไอ้เหี้ยดึงเหรียญแม่งมาให้หมดเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูดักรูดคนหน้าตู้สภาเนี่ยไอ้เหี้ย
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีครับ
ยังอยู่แต่ไม่มีใครคิดถึงคืออะไรวะ เอ๊ะปังปิ้งโทรมามีอะไร ชื่อที่สามกูเลยไม่อยากจะโทรกลับ ฮัลโหลครับ ว่าไงครับปังปิ้งว่าไงครับ
พอดีเมื่อวานเมื่อวานหนูลืมเอาอันนี้เฉยๆหนูเข้ามาทำงานตอนประมาณตีสามตีสี่ไง แล้วหนูลืมเอาวอตคอยหนูกะจะยืมก่อนเพราะว่ากลัวกลัวแก๊งมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรค่ะปิ้งได้ละค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ ครับ วางเร็วมาก วางเร็วโคตร ไอ้เหี้ยกูชอบฟังเพลง Mighty Warrior มากเลยช่วงนี้ไอ้เบ
มึง คนที่ชื่อโรตีอ่ะเขามีไวเบขายทุกวันเลยนะเว้ย
เพลงอะไรครับนะ Mighty Warrior
เขาเป็นนักตีไวเบเหรอวะ
เพลงของ Mighty Warrior
อีกกรณีนี้เอวาคงแบบจะมีนักขุดแร่เว้ย
Mighty มันร้องไงครับ
ปล่อยทุกวันเลย
ตีไวเวอ่ะใช่วันละห้าสิบเม็ดห้าสิบเม็ดอ่ะมันทำได้
มันมันร้องไงครับนะ
มีมีประมาณแท่งสองแท่งนี้มีสี่แท่งแล้ว
มึงลอง search ดูดิ Mighty Warrior
ไม่ได้แพงด้วยนะ
แต่ผมชอบแบบ กูเป็นโจรขึ้นเกาะตั้งแต่มึงยังหัดเดิน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
Mighty Mighty Warrior Mighty Mighty Warrior เฮ้ยไอเบมีคนบอกว่ามึงหน้าเหมือนแวนโก้ไอเบ
เออ
ร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงอะไรนะ
นะคือแบบคือเอาจริงอะนะคือแบบผมโดนผมโดนทักอย่างตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วผมหน้าเหมือนแวนโก๊ะจัดอะ
ไอลี่ ไอลี่ ไอเบหน้าเหมือนแวนโก้
ไอ้คือแวนโก
จริงอะ
แวนโกที่ร้องเพลงเหรอ
เก็บส่งมาอยู่จะเอา
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไอเบร้องเพลงดิเบ
ไอ้เก็บสักไว้เยอะอะไรยังไงเหี้ยโตชอบไอ้เหี้ยโตชอบ
โถขับโถหลุด
ไอ้เหี้ยโตชอบไอ้เหี้ยโตชอบ
โถหลุด
โถโถร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไปไหนอะโถมานี่
ทำไมไอเบระยำอย่างนั้น
มัน
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันทั้งถูกใจ
จริงนะผมโดน ผมขึ้นมหนึ่งผมมีคนท้องหัวผมเป็นแวนโกทุกครั้งเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอลี่มาร้องเพลงนี่ดีกว่า คอแห้ง
ร้องเพลง ก็
ลี่ร้องเพลงคอแห้งให้ฟังหน่อยดิลี่
เป็นยังไงอะพ่อ ร้องยังไงอะ หนูร้องเป็นแต่ ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
ติดมอนะติดมอนะ
เฮ้ย ไอลี่เฮ้ยไอวุฒมึงดูดิ ไอลี่ใส่ไอ้นี่ด้วยอ่ะ พาสเตอร์ สีผมแล้วก็มี ผีแคสเปอร์เหมือนไอโถเลย
อะไรแหละเขาใส่กันทั้งสภา
รอง รองเท้าเหมือนด้วยอุ้ย
เฮ้ย
เหมือนตรงไหนแล้วเอ้า
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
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 แปลกแปลก
กอคออุ้ยเขินด้วยเฮ้ย
แปลกแปลก
ไม่ได้เขินพ่อ
อุ้ยดูดิ
เอ้ย ไอ้โถ
อ้าวชิบหายแล้วเอาแล้วมึง
เหี้ยโถโดนอีนางกระทืบ
ชิบหายแล้วมึง
อะไรละ
อุ้ย เฮ้ยลี่มีอะไรจะพูดเปล่า
ไม่มี
มีอะไรจะพูดเปล่า
อะไรอะเขาก็ใส่กันทั้งสภาพ่อ
โอเค
ไอ้โถทำงั้นไงอ่ะ